มันจะมีที่หนึ่งที่มันเป็นบั๊กอะผมจำได้อยู่ข้างกำแพง กำแพงไหนวะสักกำแพงนี่แหละ
มานอนเตียงนี่นอนเตียงข้างใน
ก็ตีกันหรือว่าเขามาเติมเลือดกันนะ
เขา นัดทำบุญกันมั้ง
เฮ้ยเฮีย
โรงพยาบาลไหนพี่
ไอ้เฮียมันไปแล้วหาไม่เจออย่างเงี้ยมันไปนานแล้วเว้ย เฮียมันจะหายไปไหนได้อะไอสัตว์
ก็มานอนทับกัน
มันไปแล้วไอ้เฮียที่มึงหาไม่เจออะ อ๋อ
นี่ครับลุง
เฮ้ยไอ้เฮียไอสัตว์เอ้ยกูแทงไปแล้วไอ้เฮียประเด็น
สุดยอดเลยครับลูกพี่
เท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายให้ หนีเพื่อ
เป็นเลขแจ้ง
แก๊งเท่าไหร่พี่แสน
100,000ครับ100,000
เลข
198
ตรงไหนข้างในไหน ไหนอะ
ลุงมือไว
ไหน
อ๋อ
ทีหลังถ่ายรูปไม่ทันนะหมอถ่ายทันเปล่า
ทันครับ
หมอเลขอะไรครับ
โชว์ลงด้วย อย่างนี้หมอไม่ไล่เหรอไม่ได้นะ
หมอเลขอะไรครับ
ผมไม่แล้วครับผมรอประกาศรอบที่สาม
เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วครับเนี่ย
ถ้าพวกคุณไม่ออกไปเขาก็ไม่ได้ออกไปสักที
อ้าว
เอา
ผมมาใช้บริการโรงพยาบาลไม่ได้หรอ
ร่างกายครับ
คือ ถ้าผมต้องออกให้เขาใช่ไหมครับ
เออ
ผมถามเลย
แปลก
ต้องอย่างนั้นนะถ้าพวกลุงไม่ได้ออกเขาก็ไม่ออก
อ้าวมีด้วยเหรอ
อ้าว
ถ้าคุณไม่ประกาศไล่คือต้องรอให้ผมออกเหรอคุณมั่วปะ
ไม่คือผมก็ประกาศทั้งสองฝั่งไง
อ้าวผมเพิ่งเข้ามาตะกี้นี้ผมเดินออกไปข้างนอก
ไม่
ก็ผมอยู่ข้างนอกนะ
คือลุงข้างนอกแล้วก็คือลุงก็อยู่ในบริเวณโรงพยาบาล
ผมไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเลยครับผมขับไปนู่นน่ะหลังโรงพยาบาลนู่นน่ะเพิ่งเข้ามา
แต่ก็แก๊งลุงไงที่จอดหน้าโรงพยาบาลอยู่
เอาต้องออกทั้งแก๊งเลยเหรอ
ก็คนที่ไม่ได้ใช้บริการนะครับ
ในเขตโรงพยาบาลมันก็แค่ตรงข้างในเองนะเขาไปจอดกับฝั่งนู้น
ก็ข้างหน้าตรงที่จอด
ตรงนั้นด้วยครับ
ตรงนั้นก็คือบริเวณโรงพยาบาล
และหลังโรงพยาบาลล่ะหลังสุดที่ผมขับรถวนไปถนนตู้ปลาเงี้ยโรงพยาบาลไหมกูได้ดูตรงนั้น
แต่ก็คือแก๊งลุงก็ยังอยู่ไงครับลุง
อ่ะแล้วผมเข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลนี้ไง คุณมั่วปะ ผมจะเข้ามานอนเข้ามาซื้อของอะไรนี่คือต้องออกผมต้องออกใช่ไหมจะได้รู้แค่นั้นเอง
ก็คือลุงใช้บริการโรงพยาบาลเสร็จลุงต้องออกไหมครับลุง
ถ้าคุณเห็นจุดประสงค์เขาป่าว่าเขาแอบอยู่ในโรงพยาบาล
นี่ครับเลขอะไรครับ
จุดประสงค์เขาก็คือ เอาโรงพยาบาลเป็น safe zone นะครับ
ผมขายพี่ผมขาย
อะไรครับ
ตอบดิ มีคนถาม
ก็คือผมพยายามไล่ครับลุงอันนี้คือผมก็ไม่เห็นเหมือนกันไง
เขาซื้อไปกินเหมือน
เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นอะไอ้เหี้ยมึงเตรียมรับเลยหมอ
เจอปะ
ถ้ามึงจะช่วยโจรอะมึงช่วยให้เต็มที่นะไอ้เหี้ย
เจอปะเจอปะจุก
เออเดี๋ยวเล่นหมอต่อ
เล่นหมอเค ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยกูเดินเข้าไปหาไอ้เหี้ยบอกว่ากูต้องออกด้วยสัตว์ต้นตีนเหี้ยอะไรไม่รู้ตะกะ
เจอไหมนะ
เจออยู่ข้างใน
เจอ
โอเค
ข้างใน ให้ใครเฝ้าอยู่อะมาดีปะ
เขาแอบยังไงวะเนาะ
อาบน้ำมา
ไอ้เหี้ยตะกะโคตรปัญญาอ่อนเลยกูเข้าไปหามันไอ้เหี้ย คือเอาง่ายๆว่าถ้ากูไม่ออกพวกมันก็ไม่ออกไอ้เหี้ยตะกะแม่งโคตรเหี้ยเลยหมอ
กูล่วงคอไอ้
ไอ้สัตว์โคตรงงเลยเหี้ย
มันก็ไม่ออก
เขาอยู่ในโรงพยาบาลโคตรนาน
ประมาณแบบว่าถ้ากูไม่ออกเขาก็ไม่ออกตะกะส้นตีน
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ได้
ตะกะ
เราไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลเลย แล้วมันจะไล่ไหมเนี่ย
สรุปยังไงเนี่ย
ลุงส่งอยู่ใช่ไหม
คือหมอก็ไม่ให้ออก
ออกขวาไปทาง
อะไรครับ
นี่เราจะได้ตัวมาไหม
น่าจะกลับบ้านนะ
เอาง่ายเว้ยมึงต้องออกจากโรงพยาบาลก่อนไอ้ตีถึงเขาจะออกหมอบอกว่าอย่างงี้ไอ้สัตว์
ไปทางบ้านเขาเลย
นี่เราไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลเลยเราอยู่ข้างนอกเราอยู่ฝั่งนู้นด้วย
เขาบอกว่าไม่เขต
มันบอกเขตโรงพยาบาลอะ
ไปมันเป็นเขต
นี่ก็พ้นสะพานนี่พ้นสะพานนี่ก็ได้ไม่เป็นไร
อ่ะมึงให้ทุกคนออกมาให้ทุกคนออกมาเขตโรงพยาบาลมา
ได้
ซ้ายหลังไม่แตก
ขวาไม่แตกเหมือนกัน
สุสานลงไปทางสุสาน
ขึ้นมา
ขวาไปทางปั๊มพี
ตัดไปแล้วตัด
เรื่องงง
นอกแล้วอันนี้นอกแล้ว
ไอ้เรื่องงงว่ะ
ไหนตรงไหนตรงไหนนอกโรงพยาบาลอีกไหนเดินมาชี้ดิจะได้รู้กลางวงไว้ไหม
ย้อนกลับไปทางสุสาน
ไปเขียนป้ายบอกก็ได้ว่าเขตโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนอ่ะไป
เดี๋ยวผมลงรูปเขตโรงพยาบาลให้นะลุง
ไปบอกมา
หนึ่งเคสอยู่ปั๊มเลี่ยงเมืองขวานะหนึ่งเคสอยู่เลี่ยง
เรื่องงง
ไม่ก็คือหมอไม่ก็คือหมอช่วยเหลือเหรอ
มันเกี่ยวอะไรที่อะไรกับหมอ
หมอช่วยเหลือเหรอ
ไม่รู้ก็กูไม่ก็กูเดินออกไปอ่ะกูเดินเข้าไปมันบอกถ้ากูไม่ออกอ่ะมันก็ไม่ออกต้นตีนที่อะไรไม่รู้มันบอกกู
ไอ้
เราไม่
มันบอก
จำหน้าจำหน้าไว้ไอ้เหี้ย
แม่
ลงไปแทงมันลงไปแทงคนในโรงพยาบาลบอกอย่างงี้
กูจ่ายไปแล้ว
นี่ไง อยู่นี่ไง
เหินเบาเหินเบา
อันนี้นอกเขต
เราออกข้างหลังนะเรามีคนเฝ้ากันป่ะมีคนเฝ้ากันป่ะ
มีคนเฝ้าหน้าประตูป่ะต้องมีคนเฝ้าหน้าประตู
ไอ้กูขอถามไอ้หมอคนเนี้ยที่มันใช่คนที่กูแทงนครบาลแล้วมันชุบนครบาลขึ้นมาแทงกูป่ะ
ไม่ชัวร์พี่
มีใครจำได้ป่ะ
จำได้แต่ไม่ชัวร์
คนไหนคนไหนในเซิร์ฟกูต้องดูหน้า
เสียงมันกระตุก
ผมมารีบบ๊อบอ่ะ
เนี่ยจริงๆ
ลงไปทางไฮเวย์ตึกลุง
จริงตามหลังอยู่
เฝ้าไว้คนหนึ่งได้ปะ
กูจำได้เพราะวันนั้นกูไปกับมึง
หน้าตู้
จำเสียงมันได้อยู่
หน้าตู้
อ๋อแม่งเฝ้าบริการ
ไม่แล้วเขาทำอะไรแบบเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วเหรอ
ไอ้มาดีอยู่ไหนมาดีอ่ะ
เข้าอีกแล้ว
ไม่แตกเลยวะ
เอาผมยิงโดนมัน
ดีน่าจะเฝ้าอยู่ทั้งนั้นอ่ะ
ตลอดเลยนะ
ปกติเขาก็ประกาศให้ออกไม่ใช่หรอ
ดูเขาเข้าออกเข้าออกเป็นบ้านเลย
มันอยู่คนเดียวเหรอหรือมีคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยว
เอาหมอเอ๋ยหมดจบ
ใช่เดี๋ยว
หายหายหมดหายหมดมึงอาวุธไม่ต้องมีไว้ไอ้เหี้ย
แตก
เอ้ยไม่แตกเฉยพี่เต็มล้อเลยเต็มล้อ
บอกเขารถบัสอาจจะต้องเก็บแล้วเบิกใหม่
เก็บแล้วเบิกใหม่บอกเขา
ไม่แต่กี้กูไปแทงมันอีกรอบนึงไงมันเลยนอนโรงพยาบาลเพิ่มอีกรอบ
หมอ9 คนเองอ่ะ
ไอรอนอยู่
เอาแม่งเหลือหมอศูนย์อ่ะ
เอาไหมอ่ะ
โก้เดียโก้มารับหน่อยดีแล้วแต่เนี่ย
มันกลับเข้าไปข้างในอีก กลับเข้าไปอีก
อะไรวะ
บอกแล้วบอกให้แล้วบอก
เล่นเดดบายอะนะจุกจุกอยู่จุกอยู่
จุกอยู่ในโรงพยาบาลนะ
ยิงเพื่อนเราโดนยิง
แล้วที่เอาหมอให้ล้มหมดโคตรยากเลยอ่ะเพราะว่าถ้าเราตีหมอล้มหมดเราต้องตีตำรวจให้ล้มหมดอ่ะแล้วมัน
เดี๋ยวรอ
เราได้ย้อนหลัง
กูไม่ใจดีกับพวกแม่งนะไอ้เหี้ย
แต่ถ้าปลอมตัวได้อยู่
เหิมเกิมมันเหิมเกิมไป
ต้องไปเช็คหน่อยดิเช็ค
วิ่งออกมาแล้วปะ
วิ่งไปแล้ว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 ไปหลัง
ไปหลังโรงพยาบาลไป
ไปอีกแล้วไปแล้วจู้
เฮ้ยเต็มเลยหมอมาแล้วจ้า
ไปแล้วจู้
มีรถด้วยหมอวิ่งมาแล้วจ้า
มันทำอะไรไม่ได้หรอกไปเออ
มึงไปแทงแล้วห่อดิ
หมอแอบใครอะหมอ
ถ้ามึงเสนอเหงือกเสือกอีกสักเรื่องนะโดนแน่ทั้งโรงพยาบาล
คนเดิมเลยเนี่ยคนเดิมเลยเนี่ย
ไม่เอาแล้วนครบาลจะเอามึงนะหมอ
เนี่ยคนเดิมเลยเนี่ยคนนี้เลยเนี่ย
หมอเขาไม่เห็นผมผมแอบอ่ะแอบ
มึงไปสืบมาดิว่ามัน
หมอที่พุ่มอ่ะ
ว่ามันอยู่แก๊งไหนไอ้เหี้ยเนี่ย
แอบสเนียนเลย
มันเป็นหมอเลยหรือว่ามันเป็นหมอ
ไส้มากกว่านี้
ไปดูดิ
เอาแต่ดูชื่อให้ก่อนคนหนึ่งผมต้องไปของประชาชนหมอคนอื่นเขาเป็นทำอะไรแบบนี้เนี่ยสองคนนี้เลยเนี่ยเอาเดิมเลยเนี่ย
หมอต้องหมอไปส่งกระลาดหน่อยดิหมอ
ชื่ออะไรอ่ะได้ป่ะ
ถ่ายดิ
ถอยดิระเบิด
เขาไม่ให้ว่ะลุงเขาไม่ให้ผมอ่ะเขาเหมือนเขาเดินหนีแล้วด่าผมเสือกอ่ะ
ใช่เหรอมันด่ามึงเหรอ
ไม่เขาเดินหนีผมเขาไม่คุยกับผมอ่ะเหมือนเขาแบบว่าผมเป็นฝุ่น
ไม่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตามหาได้
โอ้โหช้ำใจเลยอ่ะคุยกับหมอไม่คุยด้วยอ่ะพี่ตี
แล้วถ้าแบบหมอ
ไม่ถ้ามึงเจอไอ้เหี้ยเนี่ยคุยกับใครเป็นพิเศษอะมึงไล่ล่าแม่งหมดเลยทั้งแก๊งเลยเหี้ยเอาแม่งทั้งแก๊งเลย
ถ้าสมมติว่า
สวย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 
แล้ว
เพื่อนไปไหนหมดแล้วไม่รู้เนี่ย
มาแล้ว
เนี่ย
เขาชนหนักไปทางโรงเรียน
กินแปลกๆไอ้หมอแล้วไอ้หมอคนนี้แปลก
กินตุตุ
แปลกแปลกจัด